บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปิดเกมซะ แม้ว่าแดนบูโดของหมาชาวจะไม่ได้ก้าวเข้าสู่แดนเทพแต่ก็น่าเหลือเชื่อมากที่สามารถกระแทกเขาถอยกลับด้วยหมัดเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชายหนุ่มคนนี้เรียกหยางเฉินว่าพี่เฉิน เห็นได้ชัดว่าเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหยางเฉิน ชั่วขณะหนึ่งเขาเริ่มสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของหยางเฉินมากขึ้น คุณเป็นใครกันแน่ หลงจ้านมองผ่านหมาชาวและถามหยางเฉิน เห็นเพียงดวงตาของหยางเฉินสงบนิ่งราวกับน้ำเขาไม่มีความตั้งใจจะตอบเลยแต่พูดกับหมาชาวว่ายาวไป ขณะที่หยางเฉินพูดคำสองคำนี้หมาชาวได้ริเริ่มที่จะรีบออกไปและโจมตีหลงจ้านอย่างเมามัน ก่อนหน้านี้ความสนใจทั้งหมดของหลงจ้านอยู่ที่หยางเฉิน ดังนั้นเขาจึงไม่สังเกตเห็นการมีอยู่ของหมาชาวและถูกกระแทกกลับโดยหมัดกระทันหันของหมาชาว แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าหมาชาวสามารถเอาชนะเขาได้ ปังปังปัง ด้วยความตกใจของทุกคนหมาชาวต่อสู้อย่างบ้าคลั่งกับหลงจ้าน ทุกครั้งที่เขาโจมตีเขาจะหงุดหงิดอย่างมากราวกับว่าเขาต้องการระเบิดหลงจ้าน เพราะสุดท้ายแล้วหลงจ้านเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้น ดังนั้นเขาจะโดนหมาชาวเอาชนะได้อย่างง่ายดายได้ไง และโจมตีหมาชาวอย่างบ้าคลั่ง ปัง ด้วยการชกครั้งนี้หมาชาวถูกแรงกระแทกบินออกไปทันใด เจ็ดแปด เมตร แต่ดูเหมือนเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อย ลุกขึ้นอีกครั้งทันทีหัวเราะเหยียดเหยียดบ่งบอกว่าฉันสบายดีและพูดว่าแน่จริงเอาอีก เสียงนั้นลดลงและเขารีบพุ่งไปหาหลงจ้านอีกครั้ง หมาชาวเป็นเหมือนแมลงสาบที่ตีไม่ตาย ทุกครั้งที่เขาริเริ่มในการโจมตีหลงจ้าน เขาจะถูกบดขยี้อย่างง่ายดาย หลายครั้งที่เขาอาเจียนเป็นเลือดแต่เขาก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งเหมือนคนที่ไม่เป็นอะไร แม้แต่หลงเถิงก็กังวลใจมากเขาชัดเจนมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหยางเฉินกับหมาชาว ถ้าหลงจ้านฆ่าหมาชาวเกรงว่าหยางเฉินจะฆ่าล้างโคตรสมาชิกราชวงศ์หลงทั้งหมดแน่ แต่ใบหน้าของหยางเฉินสงบคิ้วของเขาไม่มีรอยย่นดูเหมือนเขาไม่กังวลว่าหมาชาวจะถูกหลงจ้านฆ่าสักนิด หลงเทียนอยู่ผู้ที่ภาคภูมิใจราชวงศ์หลงนักหนา สีหน้าในเวลานี้ดูน่าเกลียดอย่างยิ่ง เมื่อเขารู้ว่าหยางเฉินซึ่งอายุเพียง ยี่สิบแปด ปีได้ก้าวเข้าสู่แดนเทพแล้วในใจของเขา ก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจ แต่ทว่าตอนนี้ยังมีชายหนุ่มอีกคนมาอีกแม้ว่าแดนบูโดจะยังไม่เข้าสู่แดนเทพแต่เขาก็มีกำลังที่จะต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นแบบไม่กลัวความตาย สิ่งสำคัญคือชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งดูแล้วอายุน้อยกว่าด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ปี สิ่งนี้ทำให้หลงเทียนอยู่เกิดความสงสัยขึ้นมาทันที ในฐานะที่เขาเป็นความภาคภูมิใจของเหล่าสมาชิกราชวงศ์หลงที่เขาอายุเพียง สามสิบห้า ปีก็มีความแข็งแกร่งแดนราชาสูงสุดแล้ว แต่เมื่อตอนนี้เขาได้เปิดหูเปิดตาจึงเริ่มคิดกับตัวเองว่าพรสวรรค์ของเขาต่ำเกินไปหรือเปล่า แต่ถึงอย่างไรเห็นได้ชัดว่าเขาก็เป็นถึงทายาทที่มีความสามารถที่ดีที่สุดในราชวงศ์หลง ปัง หลงจ้านปล่อยหมัดอีกครั้งและร่างของหมาชาวก็ถูกลอยขึ้นไปในอากาศอีกครั้งพร้อมพ่นเลือดออกจากปาก คุณหยางเร็วเข้าไม่อย่างนั้นคุณหมาจะตกอยู่ในอันตรายจริงๆ หลงเถิงกล่าวด้วยท่าทางกังวล แต่เขาได้ยินหยางเฉินพูดว่าอย่ากังวลไปแม้ว่าเขาจะอยากตายเขาก็ตายไม่ได้ หลงเถิงตกตะลึงเขาต้องมั่นอกมั่นใจขนาดไหนถึงจะสงบได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่เพียงแต่หลงเถิงเท่านั้นแต่คนในราชวงศ์หลงก็ยังเชื่อว่าหมาเชาไม่สามารถทนได้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามหลงจ้านที่กำลังต่อสู้กับหมาชาวยิ่งต่อสู้ไปเรื่อยๆสีหน้าของเขาก็ดูเคร่งขรึมมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน เขารู้สึกได้ชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของหมาชาวค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นแม้ว่าตัวเองจะยังไม่ได้ออกแรงเต็มที่แต่ถึงอย่างไรเขาก็เป็นถึงผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้น แม้แต่หมาชาวที่ยังไม่ได้เข้าสู่แดนเทพก็ยังแข็งแกร่งในการต่อสู้ได้ขนาดนี้หยางเฉินผู้ซึ่งได้เข้าสู่แดนเทพแล้วมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน ในหัวใจของหลงจ้านทันใดนั้นเขาก็คิดที่จะถอยกลับซะแล้ว คุณควรจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผมถ้าผมใช้กำลังทั้งหมดที่มีคุณก็จะต้องตายเท่านั้น หลงจ้านมองมาที่หมาชาวที่ค่อยๆลุกขึ้นและไม่ได้คิดที่จะโจมตีเขาก่อนแต่โน้มน้าวใจ หมาชาวเช็ดเลือดจากมุมปากใบหน้าของเขาเฉยเมยจิตวิญญาณการต่อสู้บนร่างกายของเขาพุ่งทะยานอย่างดุเดือดดวงตาที่แหลมคมราวกับดาบจ้องไปที่หลง จ้านอย่างดื้อรั้น งั้นก็ใช้สุดกำลังสิ หมาชาวพูดขำๆสบายๆสายตาดูถูกหลงจ้านเล็กน้อย หลงจ้านได้รับหน้าที่มาปกป้องหลงเทียนอยู่และสามารถได้รับนามสกุลโดยหลงหวงได้ปกติแล้วเขาไม่ใช่คนหุนหันพลันแล่นแน่นอนเขาจะไม่ระเบิดพลังเต็มที่ เพื่อต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งที่ต่ำกว่าแดนเทพ ถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆเขาก็ไม่เอาหน้าแก่ๆนี้ของเขาแล้วสิ แดนบูโดของเขาแข็งแกร่งกว่าและอายุของเขาก็มากกว่า ลุงจ้านอย่าเสียเวลาเลยเพราะเขาอยากตายงั้นก็ส่งเขาไปตายเถอะ หลงเทียนอยู่กัดฟันกล่าว เขารู้ว่าตัวเองไม่สามารถเป็นเหมือนหมาชาวได้ต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นได้นานขนาดนี้แต่แล้วไง ในฐานะหลานชายคนโตของราชวงศ์หลงสถานะของเขาสูงส่งและมีคนที่แข็งแกร่งอยู่รอบตัวเขาแม้ว่าหมาชาวและหยางเฉินจะเป็นอัจฉริยะด้านบูโดที่น่าทึ่ง พวกเขาจะต้องตายเพื่อเซ่นไหว้ความอิจฉาริษยาของตัวเอง สีหน้าหลงจ้านดูขมขื่นเขาไม่ต้องการใช้กำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของเขากับชายที่ความแข็งแกร่งต่ำกว่าแดนเทพแต่หลงเทียนอยู่ต้องการให้เขาฆ่าหมาชาว หากเป็นเช่นนี้ก็จำเป็นต้องยุติเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด บูม บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ระเบิดพลังทะลวงแดน ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าของหลงจ้านก็แตกออกทันทีและรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวก็เล็ดลอดออกมาจากตัวเขา ชั่วขณะหนึ่งตระกูลหลงทั้งหมดดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยพลังแดนเทพของเขา ในสายตาที่ดื้อรั้นบ้าดีเดือดของหมาชาวค่อยๆเริ่มจริงจัง เขารู้โดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าความน่าสะพรึงกลัวของผู้แข็งแกร่งแดนเทพคืออะไร ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาไม่สามารถสู้หลงจ้านได้เลย หากต้องการเอาชนะหลงจ้านมีเพียงบุกทะลวงเข้าไปในแดนราชาขั้นปลายให้ได้ แล้วใช้เทคนิคปลดผนึกพลังการต่อสู้ แม้ว่าอาจจะไม่สามารถเอาชนะหลงจ้านได้ แต่ก็ยังสามารถมีพลังที่จะต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพที่แท้จริง มาเลย หมาชาวส่งเสียงและรัศมีในร่างกายของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น ในเวลานี้ดวงตาของเขาเป็นสีแดงฉานแรงกระตุ้นบนร่างกายของเขาที่ก่อนหน้านี้เป็นเพียงกึ่งแดนเทพทว่าดูเหมือนเขากำลังจะทะลุทะลวงไปยังแดนเทพได้แล้ว ในขณะที่หยางเฉินหรี่ตาลงเล็กน้อยจ้องมองไปที่หลงจ้านเมื่อหมาชาวตกอยู่ในอันตรายเขาจะช่วยหมาชาวทันที โอกาสในการต่อสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพไม่ได้มีบ่อยนัก เมื่อเขาอยู่ในแดนเหนือเขาก็มาจากระดับขั้นของหมาชาว ครั้งหนึ่งเขาเคยฆ่าผู้แข็งแกร่งแดนเทพด้วยความแข็งแกร่งแค่แดนราชาขั้นปลายเท่านั้น และด้วยเหตุนี้เขาจึงมีชื่อเสียงในการต่อสู้และกลายเป็นเทพเจ้าในหัวใจของผู้แข็งแกร่งแดนเหนือจำนวนนับไม่ถ้วน คุณหยางคุณยังไม่ลงมืออีกหรือ หลงจ้านเป็นหนึ่งในห้าผู้แข็งแกร่งในราชวงศ์หลง เมื่อเขาสู้สุดแรงแล้วคุณหมาก็จะตกอยู่ในอันตรายจริงๆแล้วนะครับ หลงเถิงตื่นตระหนกอย่างสมบูรณ์เพราะกลัวว่าหมาชาวจะตายในมือของหลงจ้าน ถึงตอนนั้นทุกอย่างมันคงสายเกินไปจริงๆ หยางเฉินยังคงส่ายหัวไม่ต้องห่วงเพื่อนของผมต้องไม่ตาย ทันทีหลังจากนั้นหมาชาวก็หายตัวแวบและพุ่งไปที่หลงจ้านทันที ในเวลานี้ตัวของหลงจ้านเต็มไปด้วยออร่าที่ทรงพลัง ราวกับว่าเทพพระเจ้ายืนอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกยังไงอย่างนั้น เขามองมาที่หมาชาวที่พุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความดูถูกและพูดอย่างเฉยเมย ไม่เจียมกะลาหัว ทันใดนั้นก็เห็นเพียงเขายกแขนขึ้นและโบกมือทันที บูม ในขณะที่หมาชาวก็เหวี่ยงหมัดออกมา เพียงเห็นหมัดของเขาปะทะเข้ากับฝ่ามือของหลงจ้านอย่างดุเดือด ทันใดนั้นออร่าที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ทั้งสองคนก็ได้กวาดออกไปทุกทิศทุกทาง ปังปังปัง
ที่ซึ่งทั้งสองยืนอยู่นั่นพื้นดินแตกร้าวไปหมดและมีฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ
ตายซะ หลงจ้านตะโกนอย่างโกรธจัดแขนอีกข้างพร้อมหมัดก็ถูกเหวี่ยงออกไปแล้ว ปัง หมาชาวรู้สึกเพียงว่าแรงต้านที่ไม่อาจต้านทานได้กำลังมาอย่างแรง เขาไม่สามารถหลบได้เขาถูกชกเข้าที่หน้าอกเต็มเต็มรสหวานในลำคอราวกับน้ำหวานเฮลบลูบอยพุ่งออกมาเต็มปาก ร่างกายของเขาเหมือนลูกบอลที่ถูกยิงปลีคลิกพุ่งออกไปทันใด สมาชิกของตระกูลหลงต่างตกตะลึงและทุกคนมองไปที่หมาชาว หลงเถิงยิ่งตกตะลึงมากแต่เขาเห็นเพียงหยางเฉินยังคงยืนสงบอยู่ตรงนั้น และเขาไม่มีทีท่าจะดำเนินการใดๆเลย อาจืออาจือหยางเฉินคุณเคยเห็นมันไหมห้าห้าห้า นี่คือผู้แข็งแกร่งของราชวงศ์หลงของผมแม้ว่าคนรอบข้างคุณจะแข็งแกร่งแล้วยังไงล่ะ มีทางตายทางเดียวเท่านั้นไม่ใช่เหรอ ในที่สุดหลงเทียนอยู่ก็แสดงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขามองไปที่หยางเฉินและพูดอย่างภาคภูมิใจถ้าคุณยินยอมที่จะเปลี่ยนใจตอนนี้และยอมจำนนต่อราชวงศ์หลงของผมผมก็จะพิจารณานะ อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะพูดจบเสียงอุทานรอบๆก็ดังขึ้นอะไรนะ เขายังมีชีวิตอยู่หรือ เขายังยืนขึ้นอีกครั้งเขาจะสู้กับผู้อาวุโสหลงจ้านอีกเหรอ รอยยิ้มบนใบหน้าของหลงเทียนอยู่หยุดนิ่งทันทีเพราะเขาเห็นว่าหมาเช้าซึ่งเขาคิดว่าถูกหลงจ้านฆ่าไปแล้วลุกขึ้นยืนอีกครั้ง แม้แต่ดวงตาของหลงจ้านก็เต็มไปด้วยความตกใจมันเป็นไปได้อย่างไร สิ่งที่เขาตกใจไม่ใช่ว่าเขาล้มเหลวในการฆ่าหมาชาวเพียงแต่ว่ารัศมีการสังหารของหมาชาวไม่ได้ลดลงเลยสักนิดตรงกันข้ามมันกลับแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ในเวลานี้เขารู้สึกว่าพลังการต่อสู้ของหมาชาวได้บุกทะลุทะลวงเข้าไปในแดนเทพแล้วจริงๆเกิดมาเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีใครที่แดนบูโดยังไม่ถึงแดนเทพแต่มีพลังการต่อสู้ของแดนเทพได้ ทันใดนั้นมุมปากของหยางเฉินก็วาดรัศมีส่วนโค้งขึ้นเนื่องจากรอยยิ้มเช่นกันในที่สุดก็มีการพัฒนา หมาชาวกำหมัดแน่นและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งอย่างมาก ทันใดนั้นเขาก็กางแขนออกยืนหลับตาเงยหน้าขึ้นฟ้าและพูดด้วยท่าทางชื่นมื่นความรู้สึกนี้มันช่างวิเศษจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า ในฐานะผู้แข็งแกร่งเก้าคิงแห่งแดนเหนือที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเก้าคิงแห่งแดนเหนือหมาชาวสามารถปลดผนึกพลังการต่อสู้จากแดนราชาขั้นกลางธรรมดาระเบิดพลังการต่อสู้ถึงกึ่งแดนเทพ แต่ตอนนี้แดนบูโดของเขาได้เข้าสู่แดนราชาขั้นปลายแล้วและพลังการต่อสู้ของเขาก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตรงไปยังกึ่งแดนเทพชั้นต้น คุณเป็นใครกันแน่ หลงจ้านไม่ได้ลงมือทว่าสีหน้าของเขาเคร่งขรึมอย่างยิ่งและดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หยางเฉิน ถ้าจนถึงตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวเองว่าหมาชาวกำลังยืมฝีมือตัวเองเพื่อทะลวงวิถีบูสู่แดนเทพงั้นก็แสดงว่าเขาเป็นคนโง่จริงๆแล้วล่ะ เขามีลางสังหรณ์ว่าหยางเฉินซึ่งยืนอยู่ข้างๆอย่างสงบน่าจะน่ากลัวยิ่งกว่า แม้แต่หมาชาวก็สามารถใช้ความแข็งแกร่งของแดนราชาเพื่อระเบิดออร่าที่เทียบได้กับกึ่งแดนเทพชั้นต้นแล้วหยางเฉินล่ะ ผู้เป็นผู้แข็งแกร่งแดนเทพแล้วพลังต่อสู้ ที่แท้จริงของเขาจะขนาดไหน หยางเฉินเหลือบมองหลงจ้านดวงตาที่สงบนิ่งราวกับน้ำทำให้หลงจ้านรู้สึกว่าเขาไม่สามารถมองทะลุได้ ผมเป็นใครราชวงศ์หลงน่าจะสืบเรื่องนี้มานานแล้วไม่ใช่เหรอ จู่ๆหยางเฉินก็พูดขึ้น ในสายตาของคนอื่นๆแดนบูโดของเขาได้เข้าสู่แดนเทพแล้วแล้วในจิ๋วโจวจะมีผู้แข็งแกร่งแดนเทพสักกี่คนยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีพรสวรรค์อายุน้อยเช่นนี้ หรือว่าเขาเป็นผู้แข็งแกร่งที่มาจากแดนเหนือ ราชวงศ์หลงจะไม่สามารถคาดเดาตัวตนที่แท้จริงของหยางเฉินได้อย่างไร คุณคือรูม่านตาของหลงจ้านหดตัวลงทันทีและเขาพูดอย่างเหลือเชื่อคุณคือผู้รักษาดินแดนเหนือ หยางเฉินยิ้มอย่างไม่ใส่ใจและพูดขำๆว่าจะเดาอย่างไรแล้วแต่คุณแต่ผมไม่ยอมรับ ตัวตนของหยางเฉินสำหรับพวกราชวงศ์และตระกูลคิงนั้นง่ายต่อการดามากแต่แดนเหนือนั้นลึกลับเกินไปไม่มีใครรับประกันได้ว่าแดนเหนือจะมีผู้รักษาดินแดนเหนือที่อายุน้อยเช่นนี้ บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ยอมรับไม่ได้ที่แดนเหนือมีเพียงคนเดียวเท่านั้นได้เข้าสู่แดนเทพ แต่การตอบของหยางเฉินทำให้หลงจ้านมั่นใจมากขึ้นกับการเดาในใจของเขาและคนทั้งคนก็ไม่ค่อยสบายใจนัก ถ้าหยางเฉินเป็นผู้รักษาแดนเหนือจริงๆเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหยางเฉินแล้ว สายตาของเขาจับจ้องมาที่หมาชาวอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็พลันจำบางอย่างได้ตามข่าวลือเก้าคิงในแดนเหนือล้วนอยู่ในแดนราชาอย่างไรก็ตามเก้าคนนี้มีพรสวรรค์ด้านบูโดอย่างมากและพวกเขาสามารถระเบิดพลังการต่อสู้เป็นกึ่งแดนเทพชั้นต้นได้ ส่วนมาเช้าตอนที่เริ่มต่อสู้กันเขาสามารถระเบิดพลังเป็นกึ่งแดนเทพได้แต่ตัวเองก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าแดนบูโดจริงๆของหมาชาวยังไม่ถึงกึ่งแดนเทพ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลงจ้านก็ตัดสินว่าหมาชาวเป็นหนึ่งในเก้าคิงในแดนเหนือและชายที่แข็งแกร่งมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมีหนึ่งในคิงทั้งเก้าแห่งแดนเหนือติดตามได้ก็คือผู้รักษาแดนเหนืออย่างปูไป เข้าใจแล้วมันเป็นเช่นนี้นี่เอง เป็นเช่นนี้นี่เอง หลงจ้านถอนหายใจด้วยใบหน้าขมขื่นพลางกล่าวหากคุณลงมือด้วยตนเองการชิงตี้ชุนใครกันจะมีคุณสมบัติชิงกับคุณได้ ทุกคนตกตะลึงหลงจ้านผู้แข็งแกร่งแดนเทพของราชวงศ์หลงกลับพูดว่าไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะแข่งขันในการแย่งชิงตี้ชุนคนนั้นคือใคร หรือว่าเป็นชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าสามสิบปีคนนี้ ผู้คนในราชวงศ์หลงต่างตกตะลึงและสายตาก็จับจ้องไปที่หยางเฉิน ทว่าหยางเฉินยังคงยืนนิ่งราวสายน้ำเขายืนอยู่ตรงจุดนั้นแล้วพูดว่ากลับมา เมื่อได้ยินเช่นนี้ร่างของหมาชาวก็กระโดดวาบและเขากลับมาข้างหลังหยางเฉินแต่ใบหน้าของเขายังคงไม่เต็มใจอยู่เล็กน้อยเขาเพิ่งทะลวงผ่านเข้าไปแดนราชาขั้นปลายและยังอยากจะปลดผนึกและสู้กับผู้แข็งแกร่งแดนเทพชั้นต้นดู แต่ในเวลานี้เพราะจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของหลงจ้านสลายไปโดยสิ้นเชิงเนื่องจากเขาคาดเดาตัวตนของหยางเฉินได้แล้วเขาจะอยู่ที่นี่และต่อสู้กับหมาชาวต่อไปอีกได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะชนะหมาชาวจริงๆแล้วจะมีประโยชน์อะไร ผู้รักษาแดนเหนือไม่ใช่การดำรงอยู่ที่ทรงพลังที่ตัวเองจะสามารถเอาชนะได้ที่ไหนกัน ลุงจ้านคุณรีบฆ่าเขาสิ หลงเทียนอยู่มองไปที่หลงจ้านด้วยความไม่พอใจและกล่าว อย่างไรก็ตามหลงจ้านถอยกลับไปข้างหลังหลงเทียนอยู่ก้มศีรษะเล็กน้อยแล้วพูดเบาๆว่าองค์ชายไปกันเถอะ ไปไหน หลงเทียนอยู่ได้เห็นหยางเฉินและหมาชาวได้ระเบิดพลังการต่อสู้ของแดนเทพและเขาก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ตอนนี้หลงจ้านกลับบอกตัวเขาว่าไปกันเถอะเขาจะยอมได้อย่างไร องค์ชายผู้น้อยคนนี้ไร้ความสามารถไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณหยาง หลงจ้านกล่าวด้วยเสียงต่ำแต่ไม่ได้อธิบายตัวตนของหยางเฉิน อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการเดาของเขาเกี่ยวกับตัวตนของหยางเฉินไม่สำคัญว่าเขาจะเดาถูกหรือไม่ ตอนนี้หมาชาวสามารถทะลุพลังการต่อสู้ได้เทียบเท่ากับกึ่งแดนเทพชั้นต้นแม้แต่เขาอาจไม่กล้าพูดว่าจะสามารถเอาชนะหมาชาวได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงมีหยางเฉินที่ทรงพลังกว่าอยู่เบื้องหลังหมาชาว เมื่อความขัดแย้งใหญ่เกินไปเขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าตัวเองจะสามารถช่วยหลงเทียนอยู่ให้รอดมือของหยางเฉินและหมาชาวได้ไหม ดูเหมือนว่าลุงจ้านจะแก่แล้วถ้ากลัวก็ถอยไปซะ เสียงของหลงเทียนอยู่ลดลงเขาก็ก้าวไปข้างหน้าทันที องค์ชาย หลงจ้านต้องการเกลี้ยกล่อมอีกทีแต่จู่ๆผู้แข็งแกร่งกึ่งแดนเทพอีกคนก็ขวางกั้นเขาไว้และพูดอย่างเย็นชาว่าหลงจ้านอย่าลืมว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบการเดินทางครั้งนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้หลงจ้านก็ทอดถอนหายใจและหยุดขัดขวาง ในฐานะสมาชิกของราชวงศ์หลงเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าหลงเทียนอยู่หยิ่งผยองขนาดไหน ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กหลงเทียนอยู่เป็นหลานชายคนโตของหลงหวงที่เติบโตขึ้นมาในกองเงินกองทองความสามารถด้านบูโดเก่งกว่าคนรุ่นเดียวกัน ในราชวงศ์หลงหลงเทียนอยู่เป็นอัจฉริยะด้านบูโดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดในอนาคตเขาก็จะเป็นหลงหวงคนต่อไป หลานชายคนโตของหลงหวงที่เติบโตมาอย่างราบรื่นเขาจะยอมรับชายผู้แข็งแกร่งสองคนที่อายุน้อยกว่าเขาแต่แข็งแกร่งกว่าเขาได้อย่างไร เฮ้นายกล้าสู้กับฉันไหม จู่ๆหลงเทียนอยู่ก็ยื่นนิ้วชี้ออกไปและถามไปทางหยางเฉิน ในเวลานี้หลงเทียนอยู่รัศมีถูกอาบด้วยเจตนาต่อสู้และจิตสังหารที่รุนแรงก็ฉายประกายในรูม่านตาที่มืดมิดของเขา เขาจะไม่มีวันยอมให้ชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งที่มีความสามารถโดดเด่นกว่าตัวเองมาปรากฏตัวเช่นนี้แน่ ในเวลานี้ ผู้คนในตระกูลหลงรู้สึกถึงแรงผลักดันอันทรงพลังที่ค่อยๆปะทุขึ้นจากหลงเทียนอยู่และทุกคนต่างก็ตกใจแข็งแกร่งมาก คืออัจฉริยะบูโดของราชวงศ์หลงใช่หรือไม่ ตามที่เล่าขานกันเลยแดนบูโดของเขาน่าจะเข้าสู่แดนราชาสูงสุดแล้วใช่ไหม ในฐานะหลานชายคนโตของราชวงศ์หลงแม้ว่าเขาจะมีเพียงแดนราชาสูงสุดเท่านั้นแต่ก็จะสามารถระเบิดพลังการต่อสู้เทียบเท่ากับแดนเทพได้อย่างแน่นอน เขายังเด็กมากเขาน่าจะอายุประมาณสามสิบห้าปีใช่ไหม ผู้แข็งแกร่งระดับนี้แม้แต่คิงแห่งตระกูลคิงก็เทียบไม่ได้ คนในตระกูลหลงกล่าวด้วยเสียงต่ำ ในอีกด้านหยางเฉินและหมาชาวถูกละเลย คุณอยากสู้กับผมงั้นเหรอ หยางเฉินยิ้มแต่ในความเห็นของหลงเทียนอยู่หยางเฉินกำลังเยาะเย้ยเขาว่าด้อยกว่าคนอื่น ชั่วขณะหนึ่งหลงเทียนอยู่ก็โกรธเจ้าหนูถ้าคุณเป็นผู้ชายออกมาสู้กับผมซะ น้ำหน้าอย่างคุณเนี่ยนะยังไม่มีคุณสมบัติที่จะสู้กับพี่เฉินของผมหรอก หมาชาวก้าวไปข้างหน้าในใจเต็มไปด้วยความตั้งใจในการต่อสู้ เขาเพิ่งเข้าสู่แดนราชาขั้นปลาย และต้องการคนที่แข็งแกร่งเพื่อเพิ่มฐานความมั่นคงในแดนบูโดของเขา คิดไม่ถึงว่าจู่ๆหลงเทียนอยู่จะลงสนามด้วยตนเอง